อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเชฟบะ Channel นะครับก็จากตอนที่แล้วนะครับก็ได้ทำการ เปิดสร้างรายได้ของทาง YouTube ไปแล้วนะครับมีผู้ติดตาม500คนนะตอนนี้ขึ้นมาเป็น600กว่าคนแล้วนะครับ ยอดวิวประมาณ 3,600 นะ แล้วก็เรื่องเรียนนะครับก็ได้ไปโรงเรียนครบหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ไปทดสอบนะครับเหลือแต่ไปสอบแค่นั้นเองอีก18วันนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวลองไป เรียนอีกสักหน่อยไหมเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ตอนกลางคืน พลังงานก็นอนสักหน่อยนึงแล้วกันตอนกลางคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าไปหาอะไรกินด้วยที่ตู้เย็น โอเคเดี๋ยวไปกินด้วยนะ นอนเสร็จแล้วนะครับไปกินก่อนเลย ตอนเช้าเดี๋ยวผมว่าอาจจะทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งไหม เพราะว่ามันมีแต่คลิปเดิมๆนะครับไอเนื้อพริกไทยอะนะเดี๋ยวคนดูอาจจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่ามี สูตรอาหารอะไรใหม่ไหม Meat Lover เอาเหลือแต่หัวหอมนะครับ ถ้าทำได้ไหมได้ทำอย่างเดียวก็ได้นะ เป็นแบบทริคอะไรไปนะครับแต่ว่าใครจะมาดูหัวหอมวะ อย่างเดียวนะครับกดสายผักก็เหมือนกันนะ สายมังสวิรัติก็เหมือนกันนะครับแสดงว่าผมต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อนนะครับ โอเค go shopping ตังเรามีอยู่65บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็น มีดแล้วกันนะ ก็เป็นเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะครับทำไมเนื้อหมูมันราคาแพงกว่าเนื้อวัววะ หรือว่ามันอิงตามอันนี้จริงๆเลยหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้เนื้อหมูราคาขึ้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขากินเนื้อนะเขาไม่ค่อยกินหมูเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะกินเนื้อวัวนะ ก็ครั้งนี้เดี๋ยวลองซื้อเป็น หมูไหมลองดูแล้วกันนะครับซื้อเนื้อหมูมา อ๋อมันมีแบบ6ครั้งนะครับคือแบบมีสต็อกสินค้าอยู่6ชิ้น ผมซื้อมา1ซื้อเนื้อมา1แล้วก็ถัดไปเป็นผักบ้างไหม ผักมีหัวหอมนะครับแล้วก็เห็ด ซื้อมานิดนึง อันนี้เป็นข้าวกับพวกพาสต้านะครับ ยังไม่เอาแล้วกัน อันนี้พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับนมไข่ไก่ พริกไทยดำ พริกไทยดำมาสัก2ไข่ไก่มาสัก1อ๋อนี่คือของใหม่ทั้งหมด โอเคก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองไปทำดูดิ รอของมาส่ง โอ้โห เชฟมาเองว่ะ <laughs> มาสเตอร์เชฟมาเองครับ ลองคุยดิ chef order ก็น่าจะเป็นที่เราสั่งของไปเมื่อกี้นะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็น chef justice ประมาณว่า คนตัดสินเหรออะไรประมาณนั้นป่ะ เหมือนเป็นกรรมการไหมอาจจะมีคอนเทนต์มาแข่งขันทำอาหารนะครับ น่าจะมีนะ เขาบอกว่าเนี่ยฉันน่ะเป็นเชฟที่ดีที่สุดในเมืองนี้เลยนะ ที่คนที่เดินมานะครับ แล้วก็ฉันได้เห็นวิดีโอของคุณแล้วนะได้ดูแล้ว ฉันคิดว่าคุณมีพรสวรรค์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าลองให้ทำวิดีโอแบบ สำหรับสูตรอาหารของฉันดูไหมเผื่อแบบจะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ โอเค นี่ไง Cooking Tip เขาบอกว่าให้เอาเนื้อสันในนะครับ มาผสมกับ คุก มิกคุก อะไรวะเนี่ยซูวี อ๋อมาซูวีกับเห็ดนะครับ แล้วก็ในการทำโดยการใช้ไมโครเวฟของแม่นะ เราก็ซื้อเห็ดมาแล้วนะครับ ลองคิดค้นสูตรอาหารดูสิ เฮ้ยของเพิ่งมาส่งนี่ใช่ไหม เอาของก่อนเอาของก่อน โอเค อ๋อ นี่เขามีตำรามาให้เลยเว้ย เอาเฮ้ย แม่มากอดเฉยคืออะไร แม่บอกว่าโหดีมากๆเลยนะลูก ตอนนี้ลูกได้เรียนทั้งสัปดาห์เลยนะ ก็หวังว่าลูกจะตั้งใจเรียนต่อไปนะ แล้วก็แม่มีของขวัญมาให้ด้วย ให้ตังค์หรือเปล่าแม่ เดี๋ยวเราลองทำอาหารสูตรใหม่ดูนะครับ ที่เชฟเอามาให้นะ เมื่อกี้รางวัลของแม่ก็คือการกอดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ นี่ไง สันในเนื้อนะครับ ผสมกับ การซูวีเห็ดนะครับ โอเค เห็ดซูวี cooking tip อันนี้ไปเลย ตามนี้ครับ ลองทำดูซิ ทำไมคนไม่ทำอ่ะ อ๋อ ผม stop อยู่ <laughs> ใจเย็น การทำก็เหมือนเดิมครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ โอเค ตามนี้ โห ชื่ออย่างยาว ผมตั้งชื่อมันสั้นๆดีกว่านะ เอาเป็น <laughs> สูตรอาหาร สูตรอาหาร เชฟ คนดัง ตอนแรก โอเค ลองดูแล้วกันนะครับ เชฟมันต้องเป็น โอเค ถูกแล้ว มา เน็กเลย ลองไปถ่ายดูครับ อันดับแรกครับ ก็ทักทายไป มีกดอันเดียวก็กดไปเลย แล้วก็ถัดไปต้องการเป็น หน้ายิ้มกับเสียงเพลงเหรอ ผมว่าหน้ายิ้มไปก่อนแล้วกัน ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นหน้ายิ้มแล้วก็เป็นกล้องวิดีโอ เฮ้ยก็อันนี้ได้เลยนะ ลองชิมรสชาติดูครับ คือตรงนี้มันจะขึ้นเหมือนเดิมนะสำหรับไอ้ตรงเนื้อเรื่องตรงเมื่อกี้นะครับ ก็เน้นไปตาม gameplay ดีกว่านะ ตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วนะครับ ถัดไปก็ตัดต่อนะครับ เริ่มต้นก็เฮ้ยมันเรียงได้เลยนี่หว่า เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ มีพลังงานเหลือ7ก็ใส่ไปเลยนะทุกอัน ใส่ไปเลยจ้า render 11 ชั่วโมง อัปโหลดอีก12 ชั่วโมง โอเคตามนี้ สูตรอาหารเชฟคนดัง อุ้ยพอน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสูตรอาหารนี้มันก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อะนะ ได้47เองนะครับ อ่ะก็ ปล่อยไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีเวลาว่างนะครับ ถ้างั้นผมว่า ไปทำงานซะหน่อยไหม ไปทำงานนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอเงินเยอะๆ 2 ชั่วโมงได้10 เหรียญ ก็4 ชั่วโมงไปเลยแล้วกัน ขัดรองเท้าไป ทำงานหาเงินบ้างระหว่างรอคลิป render นะครับ โอ้โห ทำงานเสร็จแล้วคลิปยังไม่เสร็จอ่ะ กำลังอัปโหลดอยู่ครับคลิปตอนนี้ ถ้างั้นก็นอนรอแล้วกันอะ นอนรอไปครับ โอเค ตอนเช้าไปกินอาหาร แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปเรียนหน่อยไหม อีกสักรอบนึง กันเหนียวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กินอาหาร เอ้ย เชฟมาแล้วว่ะ เชฟมาครับ เดี๋ยวต้องไปคุย โอ้ยมันก็ดีนะตอนนี้เราได้ทำสูตรอาหารที่เชฟเอามาให้แล้วนะ เขาบอกว่าเรามีพรสวรรค์มากเลยนะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์ไอเดียหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอยากร่วมมือกัน หรือเปล่า นี่ไง ตอนนี้เรามี การจัดงานยิ่งใหญ่นะครับ ที่ร้านอาหาร ฉันก็อยากได้ผู้ช่วยมาช่วยทำอาหารแหละ ก็เนี่ยมันจะเป็นโอกาสนะที่นายจะสามารถ แบบเติบโตในวงการอาหารได้นะครับ ก็อยากช่วยฉันไหมล่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เราเริ่มทำเป็นผู้ช่วยเชฟแล้วกันนะครับ มาลองดู เขาบอกว่าตอนนี้นะ เราได้จดบันทึกเหตุการณ์ไว้แล้วนะครับ อีเวนต์ต่างๆนะในสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ในปฏิทินแอปนะครับ สามารถไปดูได้นะ ว่าวันไหนนะครับ สมาร์ทโฟน อ่ะดูซิ ไปที่ปฏิทิน แล้วก็ enter event ก็คืออันนี้ใช่ไหม วันที่ stop แป๊บหนึ่ง วันที่ 22 มกรานะครับ เขาบอกว่าเราต้องการมีดพื้นฐานก่อนนะ ถ้างั้นต้องสั่งซื้อด้วยนะครับ ถึงจะไปงานนี้ได้นะ ไปช่วยเชฟนะครับ เชฟทุกคนต้องมีมีดเป็นของตัวเองนะ โอเค เรามาช้อปปิ้งมีดดูดิ มีดพื้นฐาน ก็คืออันนี้นะครับ 65 บาท โอเค ซื้อเลย ซื้อเสร็จแล้วครับ แล้วก็ต้องไปทำงานนิดนึงไหม น่าจะพอมีเวลาอยู่นะครับ ขอไปทำงานแล้วกัน ระหว่างนี้หาเงิน2ทาง โอเค ส่งหนังสือพิมพ์ไปครับ 6 ชั่วโมง ตอนนี้คลิปก็กำลังเผยแพร่แล้วนะครับ ได้เงินจากโฆษณามา1 บาท <laughs> โคตรน้อยเลย <laughs> อย่าลืมนะครับ วันที่ 22 นะ ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ เปิดกล่อง เปิดกล่อง โอเค ได้เครื่องครัวมาแล้ว แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าให้ไปช่วยที่ร้านอาหารนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวลองไป ทำงานเพิ่มแล้วกันให้มันเสร็จๆนะครับ ตาม quest แล้วก็เรียนอีกสักหนึ่งทีอ่ะ ยังไงก็ต้องเรียนอีกสักหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอลอง ทำอะไรดีล่ะ ลองทำคลิปเพิ่มไหม หรือไม่ก็ลองอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ไป ลองอ่านดูหน่อย คนดูก็เกือบ1,000 วิวแล้วนะครับ 1,000 วิวครับ ลองคอมเมนต์ดูหน่อย โห นี่ไม่ค่อยชอบแฮะ เขาบอกว่าเอาแบบ ผักมาหั่นไม่ค่อยได้เรื่องอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> อุ้ยทำไมติดลบป่ะอันนี้แบบเหมือนคอมเมนต์ไม่ค่อยดีนะ เลยติดลบไปนะครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับ Channel แล้วก็คลิปล่าสุดใช่ไหม นี่สูตรอาหารคนดังไงดูดิ ทำไมถึงไม่ชอบกัน ก็ไม่ชอบแค่3เองนะ คอมเมนต์แรกนะครับที่ไม่ค่อยชอบเขาบอกว่า ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับไอ้ cooking tip อันนี้นะ ว่าแบบจะสื่ออะไรนะครับ คนที่ชอบก็บอกอุ้ยมันก็เจ๋งไปเลยนะ มันดูน่าอร่อยจังเลยสูตรอาหารสูตรนี้ อันนี้ก็บอกว่า เหมือนเดิมเลยนะที่แบบหามีดพลาสติกอะไรประมาณนั้นอ่ะ หาของได้ดีกว่านี้นะครับ แต่เราซื้อไอ้ starter knife มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำดูแล้วกันนะ คนนี้ก็บอกว่าค่อนข้างชอบเลยนะครับ เป็นการตัดต่อที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ ฉันชอบมันจริงๆเลย คนนี้ก็แบบคล้ายๆกับไอ้มีดพลาสติกอ่ะ บอกว่าใช้ไมโครเวฟของแม่อีกแล้วหรออะไรประมาณนั้นอ่ะ หาของได้ดีกว่านะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ คนชอบเยอะกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมลองไป ทำสูตรอาหารเพิ่มดิ create สูตรใหม่ เรามีอะไรเหลือบ้างอะ เอาหมูแล้วกัน ลองหมู กับไข่ได้ไหม เฮ้ยก็ได้นะ หมูกับไข่มันแปลกๆแฮะ หมูกับหัวหอม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะลองดูแล้วกัน หมูกับหัวหอม ก็ขอตั้งชื่อว่า หมูหอม <laughs> ตามนี้หมูหอม โอเค เดี๋ยวต่อไปก็มีเนื้อหอมนะ เนื้อหอมไก่หอมปลาหอมแล้วก็ว่าไป <laughs> โอเคครับลองคิดค้นดูสูตรนี้ แต่สูตรเชฟผมว่าเอาแค่อันเดียวก็พอนะ แบบเป็นแบบ special นะครับเมนู special แล้วก็ตอนกลางคืนใช่ไหมอ่ะนอนก่อนนอนก่อน นอนนิดนึง โอเคครับตอนเช้าก็เดี๋ยว ทำคลิปหน่อยแล้วกัน new video ครับ เฮ้ยแล้วทำไม ผมยังไม่มีสูตรอาหารนะ เมื่อกี้ก็คิดค้นไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อต้องกดตรงนี้ก่อน ลืมอยู่เรื่อยเลย โอเคเอ้ยนี่มันหมูหอมมันต้องเป็นหมูหอมดิ พิมพ์ผิดอ่ะเอาใหม่ได้ไหม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมูโอ้ยเสียไปเลยเหรอ เฮ้ยเสียของไปเลยว่ะ งั้นเอาเป็นเนื้อหอมก่อนก็ได้รอบนี้อ่ะ ของถ้าไม่ยอมเอาก็เสียไปเลยนะครับ เนื้อหอม โอเค save เมื่อกี้เป็นหมูหอมอ่ะ <laughs> พิมพ์ผิดเนี่ยรีบ โอเคครับสำเร็จแล้ว save เลย แล้วก็ create new video เนื้อหอมรูปอาหารก็คล้ายๆกันอ่ะนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้คลิปพริกไทยดำอะไรนี่ความนิยม 100% เลยนะครับ แต่ว่าลองลงของใหม่ไปบ้างแล้วกันนะ เนื้อหอมครับเป็นExpand Recipe น่าจะเป็นเกี่ยวกับการบรรยายส่วนผสมอ่ะนะ อ๋อก็มีบอกแนะนำด้วยนะครับ งั้นก็เป็นอันนี้แล้วกันเป็นสูตรอาหารแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Cooking Tip เขามีไอ้ไม่ค่อยชอบอ่ะนะ อ่ะสูตรอาหารใช้มีดอันนี้เลยครับ ไมโครเวฟของแม่เหมือนเดิม ลองทำดู ยินดีด้วยนะตอนนี้เรามีคนติดตามถึง 777 คนแล้วนะครับ ก็มีรางวัลพิเศษมาให้นะไหนดูดิ ได้เงินมา20 บาทนะครับโอเค ของก็เอาเหมือนเดิมไปครับ ตามนี้ เอาเป็นสูตรเนื้อหอมแล้วกัน <laughs> แปลได้แบบหลายความหมายสูตรเนื้อหอมโอเคครับมา งั้นเดี๋ยวอันเก่าๆน่าจะตั้งชื่อว่าเป็นเคล็ดลับอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีตัวเดียวกดไปเลย เขียวต้องการ2แล้วถ้าอันนี้ก็แล้วกันโอเค แต่ว่าตอนนี้เรื่องเสียงจะโดนติดลบไปนะครับ ต้องให้ได้2อ่ะนะ ขอลงกลางกันเพิ่มเสียงหน่อย แล้วก็แบบความสนุกขึ้นมาสวยเลยครับตอนนี้ ไปตัดต่อครับ อันแรก ต้องมาอันนี้ แล้วก็มาที่ ยังไงก็ต้องเรียงอ่ะนะ แดงไปอันหนึ่ง อันนี้ก็แดงอันหนึ่ง ก็เหมือนกันนี่หว่ามีค่าเท่ากันนะแต่ผมว่าอันนี้ดูดีกว่านะครับโอเค ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป render เลยครับ โอ้ยความนิยม65แต่ว่าความน่าสนใจลดลงนิดหนึ่งนะครับ สกอร์ก็ไม่ใช่ new record นะ ก็ตามนี้ไปแล้วกันปล่อยไปครับ คลิปไม่เลย เดี๋ยวผมไปเรียนอีกสักรอบหนึ่ง ได้ทำงานดีกว่าไปทำงานไป ทำงานนี่เลยครับ4 ชั่วโมงไปเลย เวลานี้ก็เดินไวเหลือเกินนะ ดูไม่ค่อยทัน วันที่20แล้วครับมีเวลาอีก2 วันนะ คลิปยัง render ไม่เสร็จเลย <laughs> โอเคนี้ complete แล้ว เย้ อันนี้ก็ไปนอนก่อนครับกลับมานอนตอนเช้าทำงานดึก แล้วก็เดี๋ยวออกไปกินข้าว แล้วก็ไปเรียนอีกสักทีนึงแล้วกัน เรียนภาคค่ำ <laughs> น่าจะตอนกลางคืนพอดีเนี่ย เวลาเดินไวมากเลยนะ ดูไม่ค่อยทันนะครับ อ่ะกินเสร็จแล้วไปเรียน อีกสักทีหนึ่ง เอาชัวร์ ในคอมเมนต์มาแล้วนะครับ ก็ไม่ชอบอยู่1อันนะตรงนี้สัดส่วนน่าจะโอเคอยู่ วิวกำลังขึ้นครับวิวกำลังขึ้นไปเรียนเลยเรียนภาคค่ำ เดี๋ยวกลับมาตอนเช้า <laughs> เฮ้ยแม่มาว่ะ แม่จะว่าไงแม่ back to school ออกมันก็มีให้กลับไปเรียนด้วยนะ แม่มาเว้ยเอาโดนดุอีกแล้ว เขาบอกว่าเราไม่ได้ไปเรียนสัปดาห์นี้เลยนะครับหวังว่าจะไปได้ดียิ่งขึ้นนะโหมันต้องแบบ กะเวลาให้ถูกว่ะแต่ว่าเวลามันเดินโคตรไวเลย <laughs> ดูไม่ค่อยทันนะครับ อ่ะ stop แป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะอาหารกลางวันเหรอ เหมือนเขาบอกว่าให้อัปโหลดสูตรอาหารนะครับอันนี้นะ โอเค แต่ว่าผมต้องซื้อของเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ Go shopping แล้วก็เดี๋ยวลองอ่านคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคนดู 1,200 แฮะ เนื้อหมูมา อันนี้เป็น เห็ดหัวหอมซื้อมา พริกไทยดำซื้อมาเผื่อไว้แล้วกัน โอเคเท่านี้นะครับ แล้วก็เครื่องครัว มันก็มีแต่ไมโครเวฟของแม่นะ หรือว่าเราต้องย้ายไปที่อื่นก่อนหรือเปล่า ถึงจะแบบนี้ได้นะ Mixing Bowl อ่ะซื้อมาครับ ตังเหลือ40 บาท คอมล่ะ ดูคอมดิ คีย์บอร์ด 20 บาท จอซื้อไม่ได้ เว็บแคมก็มีเท่านี้นะ ไมค์ก็มีเท่านี้ ลองซื้อ headphone ไหม ลองดูดิ โอเค อันนี้โปรแกรมตัดต่อนะครับ cell phone โอเค มีแค่นี้โนเกีย <laughs> โอเค ไหนลองอ่านคอมเมนต์ดิ ว่ายังไงบ้าง เฮ้ย คนดูเยอะอยู่นะ 1,500 แล้วนะครับ 1,600 แล้ว ของก็มาส่งแล้ว เปิดเลย นี่ หูฟังอันใหม่ เฮ้ย คอมเมนต์นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ บวกอยู่นะ เดี๋ยวขอดูที่ channel นิดนึง คลิปที่ลงไปใหม่ สูตรเนื้อหอมนะครับ คนดูเกือบ 2,000 นะ แล้วก็ได้เงินมา 2 บาทด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะค่อนข้างดีนะครับ เนี่ย คนไม่ชอบก็เหมือนเดิมนะครับไมโครเวฟของแม่นะ ส่วนคนที่ชอบนะครับ อย่างเช่นคนแรกนะ เซบาสเตียนนะครับ เขาบอกว่าโหวิดีโอนี่สุดยอดไปเลยนะครับ ค่อนข้างเจ๋งทีเดียว แล้วก็อย่างเช่นอันนี้นะครับอเล็กเซียนะครับ บอกว่าโอ้ยสูตรเนื้อหอมเนี่ยมันก็ดูดีเลยนะ ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะ ที่มาแชร์สูตรอาหารนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค ก็ค่อนข้างดีสูตรนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปเรียนเพิ่มเติมแล้วบ้าง เดี๋ยวแม่ด่า เฮ้ยวันที่ เฮ้ยเดี๋ยว ยกเลิก วันนี้วันที่ 22 แล้วนะครับ เดี๋ยวนอนรอตอนเช้าดีกว่า แล้วก็ดูที่ cell phone เดี๋ยวไปช่วยงานนะครับ ที่เชฟอ่ะนะ เราก็มีของอยู่แล้วนะครับ โอเค get ticket แล้วยังไงต่อ วันที่ 22 get ticket ไปแล้ว แล้วไปช่วยยังไงอ่ะ เขาบอกว่าอีก5 ชั่วโมงนะ งานกำลังจะเริ่ม แล้วคือมันจะวาร์ปไปเลยเหรอ หรือยังไงวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อีก5 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวไปกินอะไรหน่อยแล้วกัน โอเค อีก4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 2 1 แล้วไปยังไง อ๋อมันจะไป auto เลยใช่ไหม โอเคงานเขาจะไป auto เลยนะครับ แหมต้องมีเลือกเสื้อผ้าด้วยนะ อันนี้ก็ชุดนอนนี่หว่าเอาชุดนี้ไปแล้วกันมีแค่ชุดเดียวนะครับโอเคตามนี้แหละ go to event ไปเลย ไปช่วยงานเชฟจ้า เดี๋ยวนะ การท้าทายในการทำอาหารนะเขาบอกว่า เราต้องเสิร์ฟอาหารนะครับให้ถึงลูกค้านะภายในเวลาที่กำหนด แล้วก็เขาบอกว่าให้ใช้เมาส์ในการลากอาหารอ๋อแบบลากเสิร์ฟอะไรเงี้ยนะ โอเคลองดูแล้วกันนะครับในการทำ ก็แบบเป็นมินิเกมใช่ไหม ดูน่าเล่นว่ะ นี่มันเป็นไอ้นี่นี่ว่ะ stop ก่อนได้ไหม เฮ้ย stop ไม่ได้ว่ะมันเป็นอะไรนะไอ้ cooking อ่ะ Overcooked ไหนทำยังไง เนื้อทอด นี่เหรอ แล้วก็ยังไงอ่ะอ๋อเป็นเบอร์เกอร์อ๋ออย่างนี้เลยครับแค่ลากไปลากมาแค่นี้เอง เรียบร้อยกู๊ดดีมาก คนถัดไป ดูจริงงานก็ไม่ได้ยุ่งนี่หว่า คนมาทีละคนสองคน เบอร์เกอร์อีกแล้ว โอเค เซิร์ฟไปเลย perfect โหยมาสองคนไว้รอบนี้ ต้องการอะไรครับ เบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายเหรอ เสิร์ฟเฟรนช์ฟรายเอ้ยไม่ใช่อ่ะยังไงวะอ๋อคือต้องลากก่อนปะ ต้องลากเบอร์เกอร์มาที่เฟรนช์ฟรายอย่างนี้ก่อนปะ น่าจะใช่นะ โหนี่ก็ช้าไป เตามีเตาเดียวอ่ะ ไม่น่าไปทักมันเลย <laughs> เริ่มมาเยอะแล้ว เบอร์เกอร์อย่างเดียวครับอันนี้ เคไปเลย ก็เรียกว่าพลาดไปอันนึงเลยนะที่พลาดไปเลยนะครับอีกอันนึงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถัดไปครับคนนี้เบอร์เกอร์อีกแล้วไปเลย ไม่มีใครกินผักเลยวะ perfect คนถัดไปครับคนถัดไป คนนี้ออกแนวฮิปปี้นะ ต้องการอะไรครับเบอร์เกอร์ เอาไป โอเคเวลาน่าจะหมดแล้วนะ 4 3 2 1 โอเคครับ เรียบร้อย Perfect ไป 4 ครับ Good มา 1ระดับเขาเรียกอะไร ค่าเฉลี่ย 1 นะครับ แล้วก็แย่ 1 เลยนะ Rank S ก็ถือว่าโอเคนะครับ Day of the Vegan ความยากระดับต่ำ อันนี้ก็การเสิร์ฟนะว่าวีแกนแล้วมันกินเนื้อเนี่ยนะ ใช่เหรอวะ เฮ้ย เราจะได้คน subscribe มา 40 คนเลยเนี่ย เฮ้ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นอีเวนต์เล็กๆน้อยๆ ก็สนุกดีนะ อ้าว เชฟมาเว้ย เชฟว่าไงครับเชฟ คุยหน่อย ว้าว เชฟบะ นายนี่ทำงานได้ดีมากเลยนะวันเนี้ย ก็ฉันอยากจะให้นายไปอีก step หนึ่งนะ ในการเป็นเชฟที่ดีนะ ก็ฉันอยากจะถามนายว่านายอยากจะย้ายมาอยู่กับฉันไหมล่ะ จะได้มีห้องที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนะ แล้วก็เวลาตัดต่อคลิปวิดีโอของนายเนี่ยจะได้แบบเป็นสะดวกยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค งี้เราต้อง คุยกับแม่ก่อนป่าวะ <laughs> เขาบอกว่าเราต้องจ่ายค่าเช่า 2 เดือนนะครับ ในการเช่าอพาร์ตเมนต์นะ 160 บาทนะครับ ตอนนี้มีแค่ 15 บาท โอ้โห ก็ต้องไป ช่วยเขาทำงานด้วยนะ โอเค แต่ผมว่าเดี๋ยว EP นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย